สรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันที่ 21 เมษายน 2568 ดัชนีเซ็ตปิดที่ 1,134.71 จุด ลดลง 16.24 จุด หรือ 1.41% มูลค่าซื้อขายรวมกว่า 32,000 ล้านบาท โดยตลาดถูกกดดันจากแรงขายกลุ่มแบงก์หลังนักลงทุนกังวลสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน ที่ทวีความรุนแรงขึ้นต่อเนื่อง สหรัฐขอให้หลายประเทศลดการค้ากับจีน ขณะที่จีนก็เตือนพร้อมตอบโต้ หากเสียผลประโยชน์ทำให้บรรยากาศการลงทุนเข้าสู่โหมด Risk Off ขณะที่นักวิเคราะห์ชี้ว่าเศรษฐกิจไทยอาจชะลอ หลายสำนักเริ่มหั่นเป้า GDP ต่ำกว่า 2% ส่งผลต่อความเชื่อมั่นและกำไรของบริษัทจดทะเบียน โดยแนวโน้มพรุ่งนี้ตลาดยังอาจปรับตัวลงต่อ แนะให้จับตาผลประกอบการไตรมาส 1 ที่อาจโตต่ำกว่าคาด โดยมีแนวรับที่ 1,120 จุด และแนวต้านที่ 1,140 จุด เรียบเรียงโดยคุณสิริวัลลีลาประกอบชัย ThaiTabloid.com ค่ะ